ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่เราพามาตามหากันนั่นก็คือ Chaos Halo นะครับผมหรือว่าหมวกมงกุฎคันนี้นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วก็รูปตอนใส่ไว้ให้ด้วยนะครับผมและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชิ้นที่แปดของเกมนี้แล้วนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าของทั้งหมดนี้นะครับผมพลาดไปแค่มงกุฎเสี้ยวพระจันทร์อันเดียวเองนะครับผมซึ่งใครที่อยากมาเก็บเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้ามา on ตัวกันได้นะครับผมของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกเลยสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันวันนี้นั่นก็คือ map Sad Hero Simulator นะครับผมหน้าตาของ map จะเป็นไงและ quest จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับผมหน้าตาเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับของฟรี ยู จี ซี จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเพื่อนๆที่เขาเขียนว่าฟรี ยู จี ซี สายลุงตรงนี้นะครับผมก็เพื่อนๆกดเข้ามาดูได้เลยนะครับผม อ่าพอกดเข้ามานะครับผมในส่วนของ quest แรกอันนี้นะครับผมเขาให้เราเล่นทั้งหมดถึงเลเวลสิบเอ็ดนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าใครที่เข้ามาเล่นตอน อี พี ก่อนๆเนี่ยผมบอกเลยว่าก็น่าจะได้กันทุกคนนะครับผมส่วนอย่างที่สองนะครับเขาให้เราเคลมสามสิบสอง Daily นะครับผมก็คือภารกิจรายวันนะครับที่เราต้องกดเคลมนะซึ่งอันนี้หน้าตาของ Daily Gift ก็จะอยู่ทางด้านทางซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เขาเขียนว่า claim now ตรงนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เป็น claim now เนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายนับเวลานะครับ เพื่อนๆกดยืนยันได้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ารับได้แค่วันละสิบสองชิ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วเพื่อนๆก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวันนะครับจนครบนะครับผมภารกิจที่สามนะครับเขาให้เราเปิดหีบทั้งหมด หกพัน ใบนะครับผมซึ่งภารกิจนี้ผมว่ามันก็ไม่น่ายากนะครับส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับผมเขาให้เอาชนะบอส dungeon ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมผมจะมาแนะนำในส่วนของคนที่ลงดันนะครับถ้าใครที่ลงดันไม่ไหวนะครับ พอเพื่อนๆเข้าดันมานะครับผมผมแนะนำตรงนี้นะเดี๋ยวผมลงไปดันที่ผมไม่ผ่านเลยละกันอ่าพอเพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆให้กด boost ตรงนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆ boost ขวามือนะครับเขาจะมีอยู่นะครับว่าเพิ่มอะไรให้เราบ้างนะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวผมจะกดใช้ boost นะครับเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ากดไป damage เราก็จะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วมาดูกันว่าเราจะสู้บอสไหวไหมครับตอนแรกผมไม่ผ่านนะบอสนี้ผมยังไม่เคลียร์นะครับผม มาดูกันบอสที่สิบเราจะผ่านไหม ไหวไหมวะ ไหวโอ้โหติด stun นะครับไม่งั้นก็ไหวแล้วเลือดมันเหลือนิดเดียวเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าลองให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมผมเพิ่งมาสังเกตนะเพื่อนๆเมื่อกี้นะที่เราเปิดหน้ากิจกรรมดูนะครับผมซึ่งของเนี่ยหน้าในแคตตาล็อกในเว็บไซต์นะครับมันเป็นขาวดำนะครับผมแต่อันนี้มันเป็น อาร์ จี บี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น อาร์ จี บี ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าได้แล้วไงเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผมส่วนเปิดหีบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็สามารถกดตามผมได้เลยนะครับผมกดที่หีบหนึ่งครั้งนะครับแล้วกด auto ตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วเปลี่ยนตามผมได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะ เปลี่ยนความหายากของอุปกรณ์เป็นสีเขียวนะครับ แล้วกดจำนวนหีบเป็นสามนะครับผม เสร็จแล้วกดเริ่มได้เลยนะครับผม แค่นี้นะครับผมสำหรับการเปิดหีบนะครับ หีบเนี่ยเขาจะมีให้เราหลายอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าเงินนะครับที่เราได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถเปิดหีบและรับเงินไปเปิดหีบสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ ส่วนภารกิจสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเขาให้เอาชนะบอส dungeon ก็คือบอส dungeon ที่ผมพาเพื่อนๆไปทำเมื่อกี้นะครับผม ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำดันหนึ่งหรือดันไหนเพื่อนๆก็ได้หมดเลยนะครับผมทำให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบตัวเพื่อนๆก็จะรับของชิ้นนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วของในซีรีส์นี้นะครับเพื่อนๆ กิจกรรมที่แล้วเนี่ยที่เขาแจกมาเป็นดาบซามูไรนะครับผมเข้ามา on เวลาอย่างดีเลยนะครับผมแต่สุดท้ายครับเซิร์ฟหลุดครับเซิร์ฟเด้งครับผมเพื่อนๆใครที่จะปล่อยตัวไว้เนี่ยก็อย่าลืมดูตัวดีๆนะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าเพราะมันชอบหลุดนะครับเกมนี้มันชอบหลุดเป็นเฉพาะเกมนี้นะเกมอื่นผมไม่หลุดนะครับผมก็น่าเสียดายมากๆนะครับตอนแรกผมจะกะแบบเก็บหลักสิบให้ครบนะครับแต่ตอนนี้ผมได้หลักร้อยมาแทนแล้วครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า